ถนนลื่น ถนนคดเคี้ยว หรืออันนี้ถนนคดเคี้ยว อันนี้ถนนลื่น เดี๋ยววันนี้ครูฝึกพี่น้ำตาลจะพาไปดูสัญลักษณ์ป้ายจราจรที่พวกเรามักเข้าใจผิดกันค่ะ 1. ป้ายทางคดเคี้ยว หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดระหว่างป้ายทางคดเคี้ยวและป้ายระวังถนนลื่น ซึ่งทั้งสองป้ายนี้มีสัญลักษณ์ที่คล้ายกันมาก แต่เราสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ นั่นคือในส่วนของป้ายทางคดเคี้ยวนั้นจะเป็นสัญลักษณ์ลูกศรชี้ไปข้างหน้า แต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์ระวังถนนลื่น จะมีรูปรถอยู่ภายในป้ายนั้นด้วยค่ะ 2. เครื่องหมายจราจรเหลืองสลับขาว เครื่องหมายตามขอบฟุตบาทที่ทาไว้เป็นสีเหลืองสลับขาวนี้หลายคนมักเข้าใจว่าสามารถจอดรถได้ชั่วคราว แต่ไม่ใช่เลยนะคะ จริงๆแล้วเครื่องหมายนี้ใช้สำหรับจอดรถโดยสารเพื่อให้คนขึ้นหรือลงเพียงชั่วขณะเท่านั้น และสำหรับรถส่งของเท่านั้นนะคะ เราไม่สามารถนำรถไปจอดได้ หากเรานำไปจอดจะมีความผิดตามกฎจราจรนะคะ 3. ป้ายเครื่องหมายห้ามจอดและห้ามเข้า ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่ป้ายห้ามจอดนั้นนะคะ สังเกตได้ง่ายเลย พื้นจะเป็นสีน้ำเงินแล้วจะมีขีดคาดสีแดงนะคะ แปลว่าห้ามจอด ส่วนเครื่องหมายห้ามเข้านั้น จะเป็นพื้นสีแดงและมีขีดตรงกลางเป็นสีขาวจำไว้ให้ดีนะคะ อย่าจำสลับกันเพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ 4. ป้ายทางเบี่ยง ป้ายทางเบี่ยงเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่หลายๆคนมักจะเข้าใจผิด คิดว่าเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของสะพาน แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เลยนะคะ อาจเป็นเพราะว่าสัญลักษณ์ในป้ายนั้นมีลักษณะคล้ายรูปสะพานและแม่น้ำแต่ที่จริงแล้วนั่นคือเป็นป้ายแจ้งว่าข้างหน้ามีทางเบี่ยง มักจะเห็นในช่วงเส้นทางที่มีการก่อสร้างค่ะ 5. ป้ายให้รถสวนทางมาก่อน ป้ายให้รถสวนทางมาก่อนนี้จะเป็นป้ายสัญลักษณ์ที่มีลูกศรชี้สลับทางกันแต่จะเป็นสีแดงและสีดำสังเกตได้ง่ายเลยนะคะ ลูกศรสีแดงอยู่ฝั่งไหน ฝั่งนั้นต้องหยุดรถให้ทางที่เป็นลูกศรสีดำสวนทางมาก่อนค่ะ 6. ป้ายเตือนกระโดด ที่หลายๆคนมักเข้าใจว่าเป็นป้ายสัญลักษณ์ของภูเขา แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะคะ เป็นป้ายเตือนไว้ว่าทางด้านหน้าของเราอาจจะมีเนินเตี้ยๆอยู่ ให้ชะลอความเร็วขับรถด้วยความระมัดระวัง เพราะถ้าหากขับมาเร็วเกินไปอาจทำให้รถกระดอน และอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ หรือช่วงล่างของรถอาจเสียหายได้เลยนะคะ 7. ป้ายให้ชิดซ้ายหรือชิดขวา ป้ายให้ชิดซ้ายหรือชิดขวาเป็นป้ายบังคับที่ให้ผู้ขับขี่ขับชิดไปทางช่องทางด้านซ้าย หรือช่องทางด้านขวา มักพบนะคะในเส้นทางคู่ขนานที่มาบรรจบกัน เพื่อให้ผู้ขับขี่ได้ขับชิดไปด้านซ้ายหรือด้านขวานั่นเองค่ะ 8. ป้ายห้ามเปลี่ยนช่องทางเดินรถไปทางขวา และป้ายห้ามเปลี่ยนช่องทางเดินรถไปทางซ้าย ซึ่งป้ายทั้งสองป้ายนี้จะมีสัญลักษณ์ที่คล้ายคลึงกันมาก แต่เราสังเกตได้จากลูกศรค่ะ ถ้าเป็นป้ายห้ามเปลี่ยนช่องทางเดินรถไปทางซ้าย หัวลูกศรจะชี้ไปทางซ้าย แต่ถ้าห้ามเปลี่ยนช่องทางเดินรถไปทางขวา หัวลูกศรก็จะชี้ไปทางด้านขวาค่ะ จะเจอนะคะในบริเวณที่เป็นทางคู่ขนานมาบรรจบกัน ดูสัญลักษณ์ให้ดีนะคะ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนช่องทางเดินรถค่ะ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนะคะ และนี่ก็คือป้ายสัญลักษณ์จราจรที่เราเนี่ยมักเข้าใจผิดนะคะ น้ำตาลหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจสัญลักษณ์จราจรได้มากยิ่งขึ้นนะคะ คนดูในช่องนี้มากกว่า 97% ยังไม่ได้กดติดตาม น้ำตาลรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้ำตาลครูฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda อุบลพันทอง ต้องขอตัวลาไปก่อน ขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทาง ด้วยความห่วงใยจากโครงการขับขี่ปลอดภัย Honda มาสุขขอบพระคุณค่ะ